สวัสดีครับทุกคน อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อนะครับ มาพูดกันถึงคอนเสิร์ต Deadline ที่ฟิลิปปินส์กัน เรามาส่องกันดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรยังไงกันบ้างที่หน้างาน อย่างแรกเลยนั่นก็คือรถบัสนะครับ รูปของลิซ่าสกรีนสีเหลืองตัวเด่นๆเลย ฟิลิปปินส์ love Lisa Pop Star Rock Star Global Icon ขับวนทั่วเมืองเลยทุกคนเฉิดฉาย ชูว่านี่แหละคือลิลลี่ของลิซ่าในฟิลิปปินส์เล่นใหญ่กันมากจริงๆนะครับ ไม่เบาเลยวันแรกยังขนาดนี้ ใครไม่เห็นรถบัสของลิซ่าก็คือให้มันรู้ไปเลยสีเหลืองเด่นมาก นอกจากนั้นยังมีมัสคอตลลิสาด้วยนะทุกคน เขาใส่ไปเดินอยู่หน้างานแล้วใครที่ได้เห็น ใครได้เจอสามารถขอถ่ายรูปได้ น้องมัสคอตลลิสาเขายังไปถ่ายรูปกับทีม Security ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าแจกความสดใส แจก Energy ให้กันทั้งวันแน่นอน นอกจากนั้นนะครับทางลิลลี่ฟิลิปปินส์เขายังมีการปริ้นไวนิลนะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวสำหรับ Yellow Ocean เขาก็มี คิว อาร์ Code ให้สามารถไปดาวน์โหลด Wallpaper สีเหลือง ให้มันเป็นเฉดสีเดียวกันเอาไว้ตอนเปิด Yellow Ocean มันจะได้สวยงามเหลืองอร่ามทั้งฮอลและที่สำคัญครับถ้าใครได้ไปทัน ถ้าใครยังมีเวลาว่างสามารถไปรับ Giveaway ของ Lily Team ทางฟิลิปปินส์ได้ก็คือเก๋ไก๋มากของคือครบ น่ารักทั้งนั้นมีพัดรูปดาวที่เป็นลายของลิซ่าด้วยทุกคน วันนี้ฟิลิปปินส์จัดหนักจัดเต็มเพื่อลิซ่าโดยเฉพาะ เอาเป็นว่าเรามารอดูกันดีกว่าว่าตอนเย็น ถ้าหากว่าลิซ่าขึ้นโชว์ปุ๊บแล้วได้เห็น Ocean Yellow จะเป็นยังไงจะ react เหมือนกับครั้งก่อนหน้านั้นไหม ที่ลิซ่านั้นทึ่งแล้วก็โอ้โห ภูมิใจจนน้ำตาปริ่มเลยทุกคน เอาเป็นว่ามารอดูเย็นนี้กัน มากันต่ออีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะครับ เป็นงานขายของลิซ่ากันบ้างสำหรับใครที่ชื่นชอบ comic และลิซ่า comic ตัวการ์ตูนทั้ง ห้า คาแรคเตอร์ของลิซ่า ล่าสุดนี้ทางคุณมิโนะมิยาบิเขาบอกว่า ALTEREGO Volume สอง นั้นกำลังจะมาแล้วนะทุกคน มีการ spoil ภาพออกมาด้วยว่านี่คือคาแรคเตอร์แล้วก็รูปภาพในภาคที่ สอง ที่คุณมิโนะนั้นเขาได้วาดเอาไว้ และทุกคนต้องเตรียมตัวได้เลยว่าใครที่อยากสะสมเวอร์ชั่นที่ สอง เรื่องราวที่จะเกิดก่อนหน้าทั้ง ห้า คาแรคเตอร์นั้น เขาต้องไปต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อไปช่วยเหลือสาววีซี่งานคอนเสิร์ตก็มีงานขายก็มาลิซ่าเก็บเรียบนะครับ เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็ไปติดตามใน lalisa comics dot com กันได้เลย ไปรอดูว่าจะมีการประกาศให้กดซื้อกด pre-order อีกครั้งกันตอนไหน และที่สำคัญเย็นนี้มารอดูโชว์เดี่ยวของลิซ่าที่คอนเสิร์ตฟิลิปปินส์กัน